ครับสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันที่เท่าไหร่เนาะ25ไหม25 ตุลาคม 2565 นะครับ สดจากบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel กับการแกะกล่อง Yamaha PSR E423 นะครับ เพิ่งมาถึงตอนบ่ายๆแต่พอดีผมก็เพิ่งกลับมาจากเกาะสมุย ก็เลยไม่ทันได้แกะนะฮะก็เพิ่งจะพักเหนื่อยอันนี้ จากกล่องเขาเดิมๆเลยนะครับ เครื่องน่าใช้มากนะครับเนี่ยครับของ 423 เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะเอาไปฝึกร้องฝึกเล่นนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะลงจังหวะไทยได้ถึง 40-50 จังหวะเลยนะครับแต่เวลาโหลดเล่นจะโหลดเล่นได้ครั้งละ1 user นะครับผม นะฮะนี่ครับผมก็กำลังจะแกะเลยนะครับ เป็นเครื่องมือ2นะครับ มือหนึ่งไม่มีนะครับผม ลองดูนะครับ นี่ฮะ ท่านใดสนใจก็กิ้งก้างมานะครับ 065-112-5849 เหมือนเดิมนะครับ จากเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับผม อันนี้ก็แกะให้ดูก่อนนะฮะ สำหรับเจ้า Yamaha PSR E423 ไว้ข้างบนนี้เป็น อะไรนะ SX 600 นะครับตัวทีครับหลายซีรีส์ <laughs> อึ๊บนี่ครับสวยครับสวยนะครับก็โดยรวมนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เผยขึ้นมาให้ดู นะฮะ เหมาะใช้เล่นใช้ฝึกนะครับผมสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะ นี่ครับ Yamaha PSR E423 นะครับ สนใจกิ้งก้างมาครับ 065-112-5849 บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ เสนอในราคาประมาณ 7,000 นิดๆนะครับผมบอกพร้อมส่งนะครับ พร้อมจังหวะไทยแล้วก็เสียงแต่งนะครับ โทรมาได้เลยครับผมขอบพระคุณครับ